Roast chicken พุ่นเรา roast คืออบ ถ้าย่าง คือบาร์บีคิวนะคะ แซ่บสะออน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและ all my friend จ้า มื้อนี้อีแม่มุกดาเฮ็ดตำแตงมาสู่กินจ้า แล้วก็ไก่อบจ้า ไก่อบ มีผักกับของเฮาก็มีผักคอด แล้วก็ขนมจีนจ้า แล้วก็มีพริกหวานจ้า ผักกับของอีแม่บ่มีหลายเด้อจ้า มื้อนี้เน้นกับบ่เน้นผักจ้า กินเท่าที่มีเนาะจ้าเนาะ จ้า เพื่อนๆจ๋า ก่อนที่สิไปรับชมคลิปของอีแม่มุกดา ขอฝากร้านแหน่จ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกเกดเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ ใครผ่านไปอย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกเกดเขื่อนลำปาวนะคะ บริการอาหารและเครื่องดื่มร้านน้องสิงโตปลาเผาจ้า เบอร์โทรติดต่อสอบถาม 0869953283 0869953283 ออเดอร์อาหารล่วงหน้าได้ค่ะ เบอร์โทรโดยตรงถึงน้องสาวอีแม่มุกดาจ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผาจ้า ทะเลอีสานที่หาดดอกเกดจ้า เพื่อนน่ะ เป็นยังไงพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำลำไยจ้ามื้อนี้ อีแม่รัวๆ ละเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้ใดอยากนำอีแม่บ่ อย่าลืมกดติดตามให้อีแม่เด้อ ถ้าผู้ใดมักอีแม่ก็ได้ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 งเนาะจ้าเนาะ ให้อีแม่มุกดาจ้า อร่อยมากๆ ส้มตำแตง กับไก่ย่าง อีแม่มุกดา <laughs> เพื่อนๆจ๋า My friend จ๋า Roast chicken พุ่นเรา roast คืออบ ถ้าย่าง คือบาร์บีคิวนะคะ วันนี้เน้นกับ ไม่เน้นผัก เพราะว่าไม่มีผัก <laughs> ผักหมด ตำแตงหอยแม่ ใส่หอยโข่งน้ำจ้ะ บ่แม่นหอยเชอรี่นะคะ หอยโข่งนะคะ เพราะว่าเขาเขียนข้างฉลากไว้ หอยโข่งพะนะ ตำแตงอร่อยมาก จ้ะ เขาคงจะบ่โกหกหรอกจ้ะ ถ้าหอยเชอรี่มันจะเหนียวเนาะ อันนี้มันกรอบไหมจ๊ะ ก็คงจะเป็นหอยโข่ง ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย ไก่นี่ อีแม่มุกดามาอบเองเด้อ เขาหมักมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาอบเอง อีแม่ก็มาเพิ่มซอส เพิ่มผงนัวลงไปนำแน่เนาะ ฝรั่งเขาบ่ได้หมักเข้มข้นคือบ้านเฮาแหมจ้ะ จืดๆแหมจ้ะ อีแม่ก็มาหมัก ผงนัวผงหยังเพิ่ม หมักซอสหมักหยังเพิ่ม คลุกเคล้าเพิ่มแหมจ้ะ อร่อยมากจ้ะ ไปหาซื้อแบบ ที่เขาอบแล้วมันบ่มีไหมจ้ะ ไปค่ำโพด มันหมด <laughs> ก็เลยต้องมาอบเอง อร่อยมาก แซ่บหลาย ย่างเป็นตัว ทำไง อบเป็นตัว ไม่ใช่ย่างเป็นตัว อบเอง อร่อยมาก เลือกกินแต่หม่องแซ่บ กินปีกกินขา คนฉลาดนะจ๊ะ พริกหวานฮอดก็บ่ได้กิน <laughs> สาวเอา สาวเอากับตำแตง เอ็นจอยก็ตำแตงคัก แซ่บหลาย เสียดายหอยโข่ง อร่อยมาก ชอบมะเขือเทศ อร่อย มื้อนี้บ่เว้าเลยจ้ะ ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียว <laughs> สุดยอดอีหลี แซ่บคักจ้ะ ตำไอ้แตงสองหน่วยเนาะ ตำหมดเลยเนาะ นาน นาน มึงอิ่มติ ถืนมันลงมันก็คักนะ อิ่มจ้ะ อิ่มอีหลี บ่หมดจ้ะ ไก่ตัวหนึ่งเฮ็ดจั่งใดก็บ่หมดดอก บ่ยอดมนุษย์มานะ <laughs> เพื่อนๆ จ๋า จ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้อีแม่มุกดาไปละจ้า ขอบคุณจ้า Goodbye guys, see you next time. Bye bye.